ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงพระประสงค์ให้มีเมล็ดพันธุ์พืชสะสมสำรองไว้ในยามที่ประเทศชาติบ้านเมืองประสบปัญหาขาดแคลนเมล็ดพันธุ์หรือเกิดภาวะวิกฤตจากภัยธรรมชาติอันจะเป็นเหตุให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนพื้นที่ทำกินเสียหายซึ่งในช่วงเวลาเช่นนั้นเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานที่ได้มีการสำรองไว้จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อราษฎรเพื่อนำไปเพาะปลูกได้อย่างทันท่วงทีในพื้นที่ที่ได้รับการฟื้นฟู ขณะเดียวกันเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยให้เกิดเป็นความยั่งยืนทั้งอาชีพและรายได้ในระยะยาวศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริยังได้มีการดำเนินโครงการปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีพืชสายพันธุ์ดีทนทานต่อโรคและแมลงสามารถให้ผลผลิตที่มีคุณภาพแจกจ่ายรวมทั้งให้คำแนะนำแก่เกษตรกรอย่างรอบด้าน ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้พัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชจนประสบผลสำเร็จหลายสายพันธุ์ซึ่งทุกสายพันธุ์ล้วนแล้วแต่ได้ผ่านการทดสอบตามหลักวิชาการจนได้เมล็ดพันธุ์ที่มีความเสถียรเกษตรกรสามารถเก็บเมล็ดนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ด้วยตนเอง พริกขี้หนูซึ่งดร.สุเมธ ตันติเวชกุลได้นำเมล็ดพันธุ์มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการคัดเลือกและทดลองปลูกจนเป็นผลสำเร็จโดยในขั้นตอนของกระบวนการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์นั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงคัดเลือกด้วยพระองค์เองจนได้สายพันธุ์ เจ พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า พร้อมทั้งได้พระราชทานชื่อพริกขี้หนูพันธุ์นี้ว่าพริกขี้หนูปู่เมธเบอร์หนึ่งมีลักษณะเด่นเป็นพริกขี้หนูพุ่มเตี้ยผลชี้ตั้งขึ้นผลดกติดกันเป็นช่อเหมาะสำหรับปลูกใส่กระถาง ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่งคือถั่วฝักยาวลายเสือสีเขียวสลับม่วงซึ่งเป็นการผสมสายพันธุ์ระหว่างถั่วฝักยาวสีเขียวสายพันธุ์แม่ วาย ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ที่มีลักษณะฝักสีเขียวให้ผลผลิตจำนวนฝักสูงออกดอกเร็วนำมาผสมกับพันธุ์พ่อ วาย ศูนย์ สอง สาม ซึ่งเป็นถั่วฝักยาวพันธุ์พื้นเมืองจากชนเผ่าอาคาในจังหวัดเชียงรายมีเอกลักษณ์คือฝักสั้นเนื้อแน่นและมีสีเขียวอ่อนลายสีแดงจนได้เป็นถั่วฝักยาวลายเสือสีเขียวสลับม่วงที่ได้พระราชทานชื่อว่าถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่ง ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งที่เป็นความสำเร็จจากการผสมถั่วฝักยาวสายพันธุ์แม่ วาย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ซึ่งมีลักษณะเป็นถั่วฝักยาวพันธุ์เนื้อฝักสีเขียวให้ผลผลิตสูงกับสายพันธุ์พ่อ วาย ศูนย์ ศูนย์ เก้า ซึ่งเป็นถั่วฝักยาวที่มีฝักสีแดงยาวแต่มีผลผลิตต่ำให้กลายมาเป็นถั่วฝักยาวสีม่วงที่เต็มไปด้วยลักษณะเฉพาะและมีเอกลักษณ์ของสีอันโดดเด่นสะดุดตา
ได้เมล็ดพันธุ์มาจากอันจักรพันธ์เพ็ญศิริเปิ้นแนะนำมาให้ปลูกเนาะแล้วแม่ก็ได้มาทำพันธุ์ตอนแรกบ่ฮู้จัก แต่เปิ้นมาให้ปลูกดี ถั่วฝักยาวลายเสือเบอร์หนึ่งครั้งแรกที่ได้มาปลูกบ่ยากมันก็เหมือนถั่วทั่วไป ปลูกก็ได้เนื้อดี เก็บกินก็อร่อย แล้วก็ฟักยาวตัว มันก็ได้ราคาดีอยู่ ได้เงินเป็นก้อนดี
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชสายพันธุ์ดีแม้จะต้องใช้ระยะเวลาดำเนินงานนับแรมปีหากแต่ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นภายหลังการนำไปเพาะปลูกในแปลงของเกษตรกรคือความภาคภูมิใจของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยให้เกิดเป็นความยั่งยืน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริได้ร่วมกับสถาบันการศึกษาคือมหาวิทยาลัยแม่โจ้และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาปรับปรุงพันธุ์จนประสบผลสำเร็จสามารถส่งต่อเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้แก่เกษตรกรได้นำไปปลูกในพื้นที่ทางการเกษตรเพื่อสร้างผลผลิตคุณภาพใหม่ๆออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง ถั่วแขกสีเหลืองเทพรัตน์เบอร์หนึ่งซึ่งเป็นถั่วแขกสีเหลืองที่ได้จากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างถั่วแขกสายพันธุ์แม่ ซี เอ็ม บี ศูนย์ศูนย์สอง กับสายพันธุ์พ่อ ซี เอ็ม บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นพันธุกรรมจากแหล่งรวบรวมพันธุ์ถั่วแขกที่ได้มาจากสาขาพืชผักมหาวิทยาลัยแม่โจ้จนได้เป็นถั่วแขกที่มีลักษณะคงที่ทางพันธุกรรมและให้ผลผลิตคุณภาพสูง แตงไทยพันธุ์หอมละมุนที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จทอดพระเนตรและได้พระราชทานนามว่าหอมละมุนซึ่งมาจากการคัดเลือกพันธุ์แตงไทยพันธุ์แท้ที่อาจารย์ดอกเตอร์นิรมิตกิจรุ่งเรืองได้เก็บรวบรวมรักษาไว้โดยพิจารณาจากรูปลักษณ์ขนาดของผลและรสชาติเพื่อนำมาเพาะปลูกจนได้เป็นเมล็ดพันธุ์แตงไทยคุณภาพสูง ถั่วแขกสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งถั่วแขกที่เป็นการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างถั่วแขกสายพันธุ์แม่ ซี เอ็ม บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับสายพันธุ์พ่อ ซี เอ็ม บี ศูนย์หนึ่งสาม ที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริได้ทดลองผสมข้ามสายพันธุ์ถึงเจ็ดรอบจนได้ถั่วแขกที่มีลักษณะคงที่ทางพันธุกรรมที่มีลักษณะเด่นคือเป็นฝักโค้งเล็กน้อยผิวฝักเรียบเมล็ดมีสีครีมลายกระสามารถให้ผลผลิตรวมต่อต้นมากถึง สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กรัม และเพื่อให้การพัฒนาพันธุ์พืชเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพแก่เกษตรกรศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริยังได้ประสานความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาทั้งสองสถาบันแห่งแรกคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาในการจัดรวบรวมพันธุ์มะเขือเทศมาพัฒนาปรับปรุงพันธุ์พร้อมทั้งทดลองปลูกเพื่อใช้เป็นพันธุ์ที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์แจกจ่ายจนได้เป็นมะเขือเทศจักรพันธ์หนึ่งและมะเขือเทศจักรพันธ์สองเป็นสายพันธุ์ที่สร้างผลผลิตและรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง พริกพันธุ์พัฒนาฉันเป็นพันธุ์พริกที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้เก็บรวบรวมพันธุกรรมพืชในตระกูลพริกมะเขือจากหลายๆแหล่งที่เป็นพันธุกรรมพืชพื้นถิ่นไว้อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่า สิบห้า ปี โดยทำการเพาะปลูกใหม่เพื่อรักษาพันธุกรรมที่เป็นลักษณะเด่นไว้ คือติดผลเป็นช่อ ผลชี้ตั้งขึ้น ผลแก่มีสีแดงเข้ม มะเขือเปราะพวงหยกจักรพันธ์อีกหนึ่งความสำเร็จของการผสมข้ามมะเขือเปราะสายพันธุ์แม่ ซึ่งก็คือพันธุ์ขาวกรอบแม่โจ้กับสายพันธุ์พ่อ อี พี ศูนย์หก จนได้มะเขือเปราะที่มีลักษณะผิวมันวาว สีเขียวลายสวย ผลค่อนข้างกลม สามารถให้ผลผลิตครั้งแรกแก่เกษตรกรผู้เพาะปลูกได้เมื่ออายุเพียง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า วันหลังหยอดเมล็ด ถั่วฝักยาวล้านนาชวนอร่อยเมล็ดพันธุ์ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันระหว่างศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาในการคัดเลือกถั่วฝักยาวพันธุ์ที่แข็งแรงทนทานต่อศัตรูพืชให้ผลผลิตคุณภาพมาพัฒนาให้เป็นสายพันธุ์ถั่วฝักยาวล้านนาชวนอร่อยที่ฝักเต็มไปด้วยคุณภาพทั้งปริมาณเนื้อและน้ำหนักที่ดี เพราะเมล็ดพันธุ์พืชคือจุดเริ่มต้นและเป็นพื้นฐานของทุกชีวิตทั้งเกษตรกรและผู้บริโภค ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจึงไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาพันธุ์พืชอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการรวบรวมและสะสมเมล็ดพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรมีพันธุ์พืชที่ดี แม้ในบางครั้งเมล็ดพันธุ์พืชที่ได้มานั้นอาจไม่ใช่พันธุ์ที่ดีที่สุดในเชิงการค้าแต่จะเป็นพันธุ์ที่ดีพอที่จะสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพให้กับราษฎรหรือเกษตรกรผู้นำไปเพาะปลูกเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่สามารถขยายผลต่อไปสู่การสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้กับครอบครัวชุมชนและสังคมได้อย่างยั่งยืนอันจะสนองต่อพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริที่ทรงมีพระราชดำรัสณวังสะปทุมเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ความว่า ปัจจัยสำคัญของการเกษตรนอกจากจะเป็นเรื่องน้ำและดินแล้วการมีพันธุ์พืชที่ดีให้เกษตรกรปลูกเป็นเรื่องที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ทำเองจัดเองทำให้เราได้ศึกษาวิธีการว่าพันธุ์ต่างๆนอกจากจะทำให้มีปริมาณมากขึ้นแล้วคุณภาพที่จะเหมาะสมในแต่ละแห่งจะทำอย่างไรเพราะถ้าเราทำเองจะทราบว่าตรงไหนต้องทำอย่างไรเป็นความรู้ของพวกเราทุกคนด้วย